สวัสดีค่ะทุกคน คุณเคยไหมคะ เวลาที่ใครสักคนทำให้เราไม่พอใจ เรามักจะเผลอระเบิดอารมณ์โกรธกลับทันที เหมือนเป็นการปกป้องตัวเอง แต่พอเวลาผ่านไป สิ่งที่เหลืออยู่กลับไม่ใช่ความภูมิใจ แต่คือความเสียใจ และคำพูดที่ย้อนกลับมาเผาใจเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโกรธตอบความโกรธ ย่อมไม่ดับความโกรธ มีแต่ความไม่โกรธเท่านั้นที่ดับความโกรธได้ ถ้าเปรียบเทียบให้ง่าย ๆ ความโกรธก็เหมือนไฟค่ะ ถ้าเราสาดไฟกลับไปอีกกอง ไฟมันก็ยิ่งลุกโชน แต่ถ้าเราเลือกที่จะสาดน้ำเข้าไปแทน ไฟก็จะค่อยๆ มอดลง น้ำในที่นี้ก็คือ ความสงบ ความเมตตา และสติ ซึ่งเป็นพลังบวกที่เรามีอยู่ในใจทุกคน ลองมองจากเรื่องใกล้ตัว เวลาทะเลาะกับคนรัก ถ้าเขาพูดด้วยเสียงดัง เราก็ตะโกนกลับ เรื่องเล็กๆ ก็มักจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าเราเลือกเงียบ หายใจลึกๆ รอให้อารมณ์เย็นลง แล้วค่อยพูดด้วยเหตุผล เรื่องนั้นมักจะจบเร็วกว่า และความสัมพันธ์ก็ปลอดภัยกว่า เวลาเจอหัวหน้างานที่ตำหนิแรงๆ ถ้าเราเถียงกลับด้วยอารมณ์ ผลลัพธ์อาจกลายเป็นบาดแผลทั้งในใจและในงาน แต่ถ้าเรารับฟังเงียบๆ ก่อน แล้วค่อยอธิบายด้วยความสุภาพในภายหลัง เรามักจะได้ความเข้าใจมากกว่าความขัดแย้ง หรือแม้แต่คนแปลกหน้าอย่างคนขับรถที่ปาดหน้าเรา ถ้าเราตอบโต้ด้วยการบีบแตรไล่ หรือด่ากลับ ใจเราก็ร้อนรุ่มตลอดทั้งวัน แต่ถ้าเรายอมปล่อยผ่าน ใจเราก็จะเบา และเราก็ได้ความสงบกลับคืนมาเร็วกว่า ดังนั้น ความโกรธไม่ใช่สิ่งผิดปกติ แต่สิ่งสำคัญคือ เราจะเลือกตอบสนองต่อมันอย่างไร ถ้าเราตอบโกรธด้วยโกรธ เราแพ้ตั้งแต่ต้น แต่ถ้าเราเลือกสงบ เลือกนิ่ง เลือกเมตตา นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง เพราะเราเอาชนะใจตัวเองได้ ไฟดับด้วยน้ำ ความโกรธดับด้วยใจที่สงบ